ก็อย่าลืมมาเที่ยวเมืองไทยนะครับช่วยเหลือกันนะครับในสถานการณ์โควิดนะครับ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง เฮอริเคน แฟมิลี่ แชนแนล นะครับวันนี้เฮอก็อยู่ที่ตลาด อะไรนะพ่อ
ตลาดน้ำ
ตลาดน้ำดำอะไรนะ
ดำเนินสะดวก
ดำเนินสะดวกนะครับแล้วเราก็อยู่กันที่จังหวัดอะไรพ่อ
คิดว่าจังหวัดอะไรอ่ะ
อุตรดิตถ์ปะ
อุตรดิตถ์อะไรของเธอ
เอ้า
ราชบุรี
อ๋อราชบุรีวันนี้เธอกับพ่อมากันสองคนนะคะไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมไม่มีแม่วันนี้นะครับเพราะวันนี้เธอมากับพ่อสองคน
แล้วจริงๆแล้วจะมาทำอะไรรู้ไหม
วันนี้มาทำงานก็เลยมาแวะตลาดเล่น
ก็คือตลาดเริ่มเปิดแล้วเป็นช่วงโควิดนะลูกเนาะ
ใช่ใช่
แต่มานี่มันเป็นตลาดน้ำมันต้องใช้เรือไงมันต้องใช้เรือเราก็ต้อง
เรืออะไรอ่ะเรือใบ
เรือยนต์เรือใบอะไรไม่ใช่ทะเล
เรือยอชต์
เดี๋ยวเราติดต่อเรือก่อน
โอเคโอเค อันนี้เป็นเรือยนต์เหรอครับหรือเป็นเรือเครื่องหรือว่าเรืออะไรครับ
เดินเลยครับเดินเลยครับ
ก็มีเรือเครื่องมีเรือพายครับเรือพายเป็นแบบนี้
อ๋อเรือพายก็คือใช้มือพายเหรอครับ
นะครับ และมีไม้พายครับ <laughs> มือพายพายไหว
พี่เรือพายเท่าไหร่
เอาเรือพาย400
แล้วเรือยนต์เรือเครื่องครับ
เรือยนต์เรือยนต์เรือเครื่องก็600 บาทครับ
600 บาท
โควิดก็อัตโนมัติลงเลยปกติก็เป็น 1,000 บาทแต่ช่วงนี้ก็มีแต่คนไทยไม่ต่างชาติก็ เหลือ600
งั้นผมขอต่อได้ไหมสัก400อ่ะ
โอ้ไม่ได้400เป็นเรือพายครับเรือพายปกติเรือพายก็600 บาทแต่ตอนนี้เรือ400
500ได้ไหม500
อ้าวผมให้500อ่ะ
<laughs> เออ โอเคละ
โอ้โห โอเค แม่
คุยลุงสวัสดีครับลุงด้วย
ลุงสวัสดีครับลุงวันนี้ลุงจะพาผมไปไหนอ่ะ
ทำ
ไปเตาไอตลาดแล้วก็ไปเตา
ไปเตา
เตาน้ำตาล
อ๋อผมออกบางแสนเลย
นะ ออก บางแสนพัทยาเลย
นี่ลุงชื่ออะไรครับ
นะลุงทองลุงทอง
ลุงทองลุงทองอ๋อ
ลุงทองลุงทองดำเนิน
ลุงทองดำเนินอ๋ออร่อยจริงๆนะป้า ไม่อร่อยผมไม่กินอ่ะ หยอกเล่นหยอกเล่น ถ้า50 บาทถูกนะคือว่า
ครับผมขอบคุณนะครับ
ครับ
มัน50 บาทที่ดอกไม้นั่นน่ะ
เดี๋ยวลงคลิปอะไรยุ่งเลย
ขายก๋วยเตี๋ยวอะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวหมูครับ
ก๋วยเตี๋ยวหมูมีอะไรบ้างครับ
มีน้ำใสมีต้มยำมีน้ำตกมีน้ำแดง
อ๋อ งั้นผมเอาเป๊ปซี่
เป๊ปซี่ เป๊ปซี่ไม่มีครับมีแต่น้ำเขียว
อ๋อ เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวก่อนลองท้อง
อันนี้ขนมอะไรเธอรู้จักป่ะน่ะ
หนมถาดปะ
ขนมเบื้อง
ฮะ
ขนมเบื้อง
อ๋อขนมเบื้อง
เบื้องยวน
โอ้ กล้องไม่เหรอ
ไม่อ่ะพ่อคนเขาไม่อยากดูพ่อหรอกเขาอยากดูเธอ
อ๋
พ่อออกกล้องคนไม่อยากดูหรอก
อ พ่อหน้าเป็นพิษบุคลิกเป็นภัย
ไอ้เธอทะลึ่งแล้ว เดี๋ยวไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เธอกินก๋วยเตี๋ยวเลยว่ะ
เท่าไหร่ครับถามลุง
อันนี้เท่าไหร่ครับลุง โอ้50 บาทไม่ต่างกันเลย
เอา50 บาทเธอมาละ100นึงละ
100ละ
ค่าเรือ500แล้วก็ไอ้นี่มา100แล้วนะเป็น 600 แล้ว
มา100 ละ แม่
ขอบคุณนะสวัสดีลุงก่อน
ขอบคุณครับลุงสวัสดีครับ อร่อยมากแต่ยังไม่กิน
ยังไม่ได้กิน
อร่อยมากเลยอ่ะ สุดยอด รสชาติเขาเข้มข้นมากเลย
รสชาติเข้มข้นเป็นไงแล้วเข้มข้น
ก็ รู้ว่ามันจะดำๆอ่ะ
<laughs> มันเกี่ยวอะไรกับดำๆมาลูก
อ๋อมันก็เข้มข้นไงมันเข้ม
อ๋อ
อันนี้เขาไม่ได้ปรุงอะไรเนี่ยอร่อย
เข้มนะมันสีเข้มคนละอันกัน
อ๋อเฮ้ยลุงจะใส่หมูแดงหมูสับ แล้วก็ รู้สึกแล้วก็เป็นลูกชิ้นหมู เมื่อกี้เขากินไปหมดละ เนี่ยหมูแดง เอาครับ ไป ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูปน้องเขาเป็นดารา
เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย
ครับ
ไปเฮ้ย ชิงร้อยชิงล้านนะครับ
ชิงร้อยชิงล้านนะครับ
<laughs>
ไม่คนละคนครับคนละคน
แต่อึ้นเหมือนกัน
อันนี้ไปไหนมาครับ อ๋อไปดูทำตังมันเป็นยังไงครับอยากรู้มากเลย
บอกไปดู YouTube ผมด้วยช่องอะไรบอก
ไปดู YouTube ผมด้วยนะครับ เฮอริเคน แฟมิลี่ แชนแนล โอเคครับ มาหาป้าคือเดี๋ยวเธอจะกล่าวว่าจะซื้อช้างไปฝากน้องฮาวายนะครับนะ นี่น่ารักมากเลยตัวละเท่าไหร่ครับ
ตัวอะไร
100 บาทค่ะ
มัน 100 บาทถูกนะอันนี้ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวเมียค่ะ
โอ้ผมอยากได้ทอมอ่ะ
ทอมเหรอคะ
ช้าง
เอางั้นเอาตัวผู้ไปตัวหนึ่งแล้วมาผสมกันค่ะ จะได้ทอมเลย
นี่ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวซื้อไปฝากน้องกันน้องฮาวาย
ไปลุง
กินไอติมไป ดูครับกินไอติมไป ลมเย็นเย็นเย็น
ไม่เห็นชวนลุงเขากินเลย
อ่ะลืมลุงเคยกินยัง
ลุงยิ้มแล้ว
เอาอิ่มแล้วอ๋อแล้วแต่นะ
ลุงอะไรจำได้ไหม
ลุงทอง
ลุงทอง
ลุงทองแท่ง
<laughs> ว่าไป
มีอะไรบ้างให้ผมซื้อบ้างเนี่ย
ซื้ออะไรครับ
เดี๋ยวหาดูอะไรน่าสนใจก่อน
เฮ้ยไอ้ที่นั่นน่ะไอ้ที่มันแขวนบ้านนั่นเท่าไหร่อ่ะที่มันดัง
เนี่ยครับก่อนบ้านนะครับ
150ครับ
150ขอ50ลดให้ผม100อ่ะ
อุ้ย นี่พี่ขายถูกเลยนะ
ลดให้ผมหน่อยนะ
อยากได้เท่าไหร่
100
เอางี้เอาไป104
โอ้ลดไป10 บาท
โอ้ลดไป10 บาทเลยเหรอ
อุ้ยป้าดีน้ำใจมากเลยอ่ะ
โอ้มีน้ำใจมากเลยอ่ะ
อ๋อไอ้นี่มันดังนี่ก็คือกระพวนที่มันห้อยคอควายเหรอ
โอ้ เจ๋งนะ เอาไหมพ่อ
เอา เฮ้ยอ่ะแล้วไม่เอาไม่ซื้ออะไรแล้วนะ
ซื้อ
ไม่ซื้อแล้วไม่มีตังค์แล้ว
โอ้ ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมร้านมันปิดหมดเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดนะครับบางทีเขาอาจจะคิดว่าถ้าเขาเปิดเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มเขาอาจจะขายไม่ดีนะครับเขาก็เลยไม่ค่อยเปิดกัน เนี่ย
อ๋อนี่ปิดกันหมดเลยนะ
ปิดหมดเลยอ่ะ
พ่อก็ไม่รู้เกิดมาพ่อก็เพิ่งเคยมาเนี่ย
อ๋อ ก็จะมาเดินชิมน้ำตาล ชื่อสวนน้ำตาลบางเละนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นมาดูครับว่าข้างบนนี่มีอะไร
เคยกินน้ำตาลเลย
น้ำตาลปี๊บ
มันก็คล้ายๆกันมั้งอ๋อทำไมเรียกน้ำตาลปี๊บอ่ะ
ก็มันชอบมันอยู่ในปี๊บไง
อ๋อถ้ามันอยู่ในถ้วยอ่ะ
น้ำตาลถ้วย
ถ้าอยู่ในขวดอ่ะ
น้ำตาลขวด
อ๋อเอานั้นมันอยู่ในกระทะมันไม่น้ำตาลกระทะเหรอ
ใช่อ่ะนั่นก็น้ำตาลกระทะ อ๋อ โอเคครับ
เขาเรียกน้ำตาลอะไรนะครับ น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าว
อ๋อทำจากมะพร้าวเลย
หนักเหมือนกันแล้วเนี่ย อันนี้ใช้เป็นสปริงอะครับ ชิมน้ำตาลสดครับป้าเขาเอาน้ำตาลสด1 แก้วครับ
ก็คือมา2 คนกับพ่อมาออกคลิป2 คนแต่สั่งแก้วเดียว
ครับ สั่งแก้วเดียว
ก๋วยเตี๋ยวก็สั่งชามเดียวไอติมก็ถ้วยเดียว
อือฮึ
พ่อมาไหมวะ
เอาก็เธอเป็นคนถ่ายเพราะอยู่นอกกล้อง
อุ้ยน่ากินอ่ะน่ากินอ่ะเอาลองดิ
ดูนะ
หอมไหม หอมไหม เออหอมไหมจะเอาอิ่มเลยไง
มันติดใจ
ติดใจ
ความเป็นธรรมชาติเลยเป็นยังไง
สงสารไหมฮะสงสัยอะไรไหมเฮอ
สงสัยว่าทำไมมันเล็กจังเลยล่ะ
อะไรเลยครับ
อ๋อมันก็หยดมาทีละหยดไงไม่หลายต้นนะลูก
นี่เห็นไหมนี่
อ๋อเฮ้ยนี่
หนูสามารถเอานิ้วเนี่ยแตะตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยครับมันจะมีน้ำหยดลงมานี่คือหยดน้ำตาลแท้ๆสดๆเลยครับ
โอ้นี่พ่อมา ชู นี่น้ำโอ
น้ำนี่ค้รับ
เอา
อ๋อ
หนูเอาลองนิ้วแตะเลยครับผมเอื้อมไปแล้วแบมือ
โอ้โห
ถึงไหมถึงไหมถึงไหมไอ้ยา
ลองชิมดิลองชิมนะ
ครับ เค็มมือหนูป่ะ
ไม่มีรสชาติอ่ะ
เย็นนี่ไงมันหยดติ้ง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 
เอาตรงที่หยดเลยลูก ใช่เปล่า
ชิมใหม่ชิมใหม่
หอมมันเหมือนกลิ่นน้ำตาลอ่ะมันเหมือนกลิ่นมะพร้าว
อันนี้เลยหนู
หวานไหม
หวานหวาน
อ้าปากรอรับเลยเดี๋ยวเขาจะหยดลงมาอ้าปากรอรับให้คุณพ่อนี่
<laughs>
โอ้มันจะอ่ะ
อ้าปากรอไปเลยเดี๋ยวจะหยดลงมาเลย
อ่ะ
ลงยัง
อ่ะ
ลงปากยังคุณพ่อต้องถ่ายวิดีโอแบบจะได้เห็น
อ่ะ
อ้าไว้อ้าไว้
อ่ะ
อีลงตาไม่ลง
อ๋อมันลงตา โอ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
้
ใช่ไหม
อ๋อ
อร่อยอร่อย
ใช่ไหมอันนี้คือธรรมชาตินี่ลอย
นี่กว่าจะได้แต่ละหนึ่งหยดอ่ะ
นี
อุ้ย่
ตั้งแต่เช้าได้มาประมาณนี้ครับเดี๋ยวบ่าย 3 โมงคุณลุงก็จะมาเก็บ
นี่เราหยอดเลยใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองหยอด
ลองสักอันนะลูกเดี๋ยวเรือรอลูก
ผมถนัดมือนี้ โอเค
เอาวาง
จิ๊บจิ๊บ
ยกช้อนเอาไม้เขี่ยให้ เอาไม้เขี่ยด้วยดิลูก เขี่ยลงลูก
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ จิ๊
โอเควางไว้ไป
เอาลุง ลุงหายไปไหนอะ ลุง ลุง อ้าวนึกว่าลุงหายไปไหนแล้ว ลุงมารับผมหน่อย โอ้ลุงก็ไปแอบอยู่ตรงนู้นเอาซะผมไม่เห็นเลย
แต่ผมไม่เห็นเลย
ให้ผมว่ายน้ำไปเหรอ
นี้เราก็จะไปชมบรรยากาศรอบนอกกันนะครับหลังจากที่ดูโรงน้ำตาลบางเละมาแล้ว
เดี๋ยวเราจะ บ๊ายบาย โอ้ โห วันนี้ก็ขอขอบคุณลุงทองครับขอบคุณครับที่พาเธอมาล่องเรือชิมอาหาร
ครับ ครับครับ
แถวนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เราจบเลย
และใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งตุ้งลิงตุ้งลิงและอย่าข้ามตู้เพื่อเป็นค่าขนมมาด้วยนะครับ
แ
สำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ล้ว อย่าลืมอีกนิดนึงก็อย่าลืมมาเที่ยวเมืองไทยนะครับช่วยเหลือกันนะครับในสถานการณ์โควิดนะครับ
โอเคและอย่าลืมมาเที่ยวเมืองไทยนะครับช่วยสถานการณ์โควิดนะครับ คนอื่นเขาก็จะได้มีรายได้บ้างนะครับ
นี่ <laughs> สวัสดีครับอีกที
เอาละครับ ผมนายอำเภอเฮอนะครับ แล้วก็
กำนันเกา
อันนี้ กำนันเกานะครับ
ผู้ใหญ่ใหญ่
ผู้ใหญ่ใหญ่แล้วก็สอทอเล็ก
ใช่
แล้วก็
สารวัตรหลุง
สารวัตรหลุงนะครับ แล้วก็ผู้ว่าการ
<laughs> ผู้ว่าจังหวัดผู้ว่าจังหวัด
<laughs> ใช่เขาจะให้เธอไปไหนก็ไม่รู้อ่ะเขาหลอกเธอมาเนี่ย เธอก็กะว่าจะกลับบ้านมาทักเธอซะงั้นเลย คือกิจกรรมดันจอกแหนใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็มาช่วยกัน ใช้ใบพัดเรือเนี่ยตัดพวกสาหร่ายน้ำพืชน้ำให้ขาด
อ๋อแล้ว
ลำคลองเนี่ย
มันไม่เกี่ยวใบพัดเรือ
มันจะเกี่ยวตั้งแต่ใบพัดมันเร็วมันตัดจนขาดหมด
อ๋อ
ใช่
ใบพัดมันเร็วมากอะครับ
ใช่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 
อืม
ในนี้เป็นคลองเล็กๆคลองซอยที่ชาวบ้านยังใช้น้ำอยู่ยัง
สัญจรได้
อ๋อสัญจรได้แล้วก็น้ำที่เอา
สัญจรได้ใช่
เอาไปก่อน
ไปใช้
รดน้ำต้นไม้ทำพืชการเกษตรก็ใช้คลองนี้เดี๋ยวพี่ขับตรงมานู่น
อืม
แล้วออกซ้ายไปเลย
แล้วน้ำนี่มันมาจากไหนอะครับ
ตรงนี้กลับ แล้วก็กลับแล้วกลับฮะ
อะไรนะ
น้ำนี่มันมาจากไหน
คลองใหญ่ไง
เคนมึงตอบยากมากเลยเนี่ยน้ำมาจากไหน
<laughs> น้ำมันจะฝนไงครับแหม
อ๋อผมนึกว่ามันมาจากแม่น้ำอะไรพวกเนี้ย อ๋อทำไมให้เขาไปก่อนนะครับ
เขาดำร่องไงเจออะไรเขาได้เจอก่อนเราไง
แล้วก็ผมขอเอากระเป๋าออกก่อน โอเคผมจะได้นั่งเต็มที่
มีอะไรบ้างมีอะไรมาบ้าง สมัยก่อนเนี่ยช่วงมีก่อนโควิดเนี่ยคลองนี้ก็ยังเป็นคลองท่องเที่ยวสาธารณะอยู่
อ๋อ
นี่พอ
เนี่ยพี่จะต้องมาเล่นงานตรงเนี้ย
มีโควิดเรือมันก็ไม่ค่อยมาวิ่ง
ครับ
พอเรือไม่ค่อยวิ่งผักตก่ก็จากที่
เดี๋ยวพี จะต้องมาเล่นงานนะ
<laughs> ผักตกมันก็เยอะ
สมัยก่อนน้ำมันท่วมทุกปีใช่ไหมดำเนินเนี่ย
ครับ
ดินเนี่ยก็จะเป็นดินที่เกิดใหม่ทุกปีเพราะว่าพวก
อ๋อ
ละอองที่มันมาจาก คลองมาจากการน้ำท่วมของน้ำเนี่ยมากับน้ำเนี่ย
อ๋อ
มันมาใหม่เพิ่มทำให้ดินเนี่ยมีคุณภาพที่ดี
อ๋อ
อ่า
มันก็เลยทำให้
ใช่ทำให้มะพร้าวเราเนี่ยเป็นน้ำมะพร้าวที่มีคุณภาพที่ดีอร่อยหวาน
อ๋อแล้วทำไมมะพร้าวมันเหลืองอันอย่างนั้นนะครับ
เป็นอันนี้เป็นมะพร้าวแก่
อ๋อมะพร้าวแก่
มะพร้าวที่เขากินทำเป็นน้ำกะทิอ่ะ
รู้เปล่าว่าไปทำอะไรมะพร้าวแก่
เอาไปทำพวกน้ำกะทิ
อ่า
แกน้ำกะทิแล้วทำเป็นแกง
อ่า
แกง
กะทิ
แกงกะทิแกงไก่กะทิ
อ่า
อ๋อ อ๋อนี่บ้านเก่ามาก
ใช่ใช่นี่เขาบ้านร้างแล้วเขารื้อไม่มีคนอยู่
อ๋อทำไม อ๋อ อ๋อ
เอาสภาพบ้านที่คนก็เริ่มจากย้ายจากริมคลองไปอยู่บนถนนซะเยอะ
เสียดายไม้หายไม่ยอมขายคือสมัยก่อน
อืม ไม่ขายอ่ะ เขาไม่ขายอ่ะ
ไม่ขาย เตรียมไม้สักด้วยเนี่ยแต่ตอนนี้ก็ เหมือนกับว่าวิถีชีวิตของรถก็เสร็จ
ทำไมเขาไม่ขายไม้อ่ะ
รถเข้ามาเขาเลย
บางทีเขาว่ารักของเก่าของพ่อของแม่เขาแต่เพียงแต่ว่าเขาไม่เอาตังค์มาทำนุบำรุงใหม่ ก็ปล่อยไปแบบนั้น
อ๋อ
เขาเรียกหวงเขาเรียกหวงหวงของกำลังออกของออกคลองใหญ่
อันนี้จะออกไปแล้วครับ แล้วก็ไปอีกซอยนึงใช่ไหมครับ
อันนี้เรียกคลองห้างเสีย
ของห้างอุ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรครับ
มังกร ตัวเฮียตัวเฮีย
เพราะว่าสมัยรัชกาลที่ 5เนี่ยเขาคนที่คลองดำเนินสะดวกเนี่ยเป็นคนจีนครับ
อ๋อ
50% ขึ้นอ่ะ
อ๋อ
เป็นไรวะครับ น้ำไม่ออก
นี่เรามาทำกิจกรรมอะไรล่ะครับ
จิตอาสา
จิตอาสาวันนี้เธอก็มาได้ ทำจิตอาสา
ทำอะไรจิตอาสาทำอะไรลูก
ร่วม กำจัด ผักตกชวา
โดยใช้
โดยใช้
แรงของ
แรงของเรือ
กำเรือ ใน
ใบพัด
ใบพัด
การทำลายครับตัดรากผักตกชวาตัดราก
ทำ อ๋อครับ ครับ
สาหร่ายหางกระรอก
ครับ
ว่าไปมีอะไรไหม
ขอขอบคุณ
แล้วก็วันนี้ก็ขอขอบคุณ กำนันเกาแล้วก็
ผู้ใหญ่ใหญ่
ผู้ใหญ่ๆแล้วก็
สอทอเล็ก
สอทอเล็ก
สารวัตรหลวง
นะครับ สารวัตรหลง
ผู้ช่วยเอก
ผู้ช่วยเอกแล้วก็
และพี่
พี่ๆทีมงานทุกคนนะครับแล้วก็
ทีมงาน
จาก ตำบล
ตำบลดำเนินสะดวก
จากตำบลดำเนิน
จากตำบลดำเนินสะดวก
เชิญชวนให้มาเที่ยวหน่อยมาเที่ยวตลาดน้ำอะไรเงี้ย
อ๋อก็ขอให้ทุกคนมาเที่ยวตลาดน้ำนะครับเพราะว่าสนุกมากมีเรือให้ ขับเล่น
มีหลายอย่างกิจกรรม
ขับเล่น
ใช่มีหลายอย่างมีกิจกรรมหลายอย่าง
หลายอย่าง
นะครับอาหารอร่อยมากนะครับ
สำหรับใครชอบ
สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe จะให้สสเกาปิดด้วยดีกว่า
ปิด
เลื่อนตำแหน่งให้เลยแป๊บเดียว
ปิดปิด ปิดคลิปเลยเหรอ
ครับเมื่อกี้กดไลค์พูดตามผมนะกดไลค์
โอเคก็ กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
ตุ้งลิงตุ้งลิง
ตุ้งลิงตุ้งลิง
และอย่าข้าม
และอย่าข้าม
เพื่อ
เพื่อ
ให้เป็นค่าขนมเฮอด้วยวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับโอเค
บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ